จวันนี้ก็กลับมาหลังจาก8ปีที่ผ่านไปนะครับ <c oughs> ก็ได้มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับทาง Origin ครั้งหนึ่งก็ดีใจมากๆครับดีใจมากเหมือนได้กลับมาบ้านเก่าของควเดิมครับผมก็ เื่อกี้พี่ทางพวกท่านผู้บริหารนะครับก็ได้บอกไปว่าการที่ได้โอกาสแยกย้ายออกไปนะครับผมต่างคนก็ต่างไปมีหนทางไปแล้วก็วันนี้ก็ได้กลับมาร่วมงานกครั้งหนึ่งก,ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมว่าถือว่ามีโอกาสได้เป็นกระบอกเสียงให้คนที่แบบว่ากําลังมองหาคอนโดมิเนียมแต่ว่าครั้งนี้ในการกลับมากับร่วมงานกับทางออริจินไม่ใช่แค่กลับมาร่วมงานกับทางออริจินอย่างเดียวแต่ว่าได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางวิเทเนียซึ่งเป็นโครงการบ้านของทางออริจินนั่นเองนะครับผมก็โคบสองเลยวันนี้ใหญ่เลยใช่ครับสำหรับคน เราก็เป็นกระบ,บอกเสียงให้คนที่กำลังมองหาโครงการบ้านจัดสรรเราก็บอกให้ครับผมผม,ผมว่าผมว่าหลายหลายคนเนี่ยไม่กระทั่งวัยผมหรือวัยที่เป็นวัยรุ่นเด็กที่กําลังแบบสร้างตัวใหม่ๆนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยบางคนก็มองหาทั้งคอนโดบางคนก็อยากจะอยู่บ้านมากกว่านะคผมว่านนี้ดีพยนอลไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับผมแต่ว่าคอนเซ็ปต์ของทางทางออริจินเนี่ยเขายังคงคอนเซ็ปต์เรื่องของอเป็นครีเอทีฟเลเวิร์กฟอร์ทั้งนะครับผมก็คือไม่ว่าจะอยู่ไหนก็คือ,อเหมือนกันหมด นะครับผมจะใครที่ชอบคอนโดไม่ว่าจะเป็นแฟลตซิตี้เนื้อที่ของอห้องพักเอย่ยหรือว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สีเขียวระบบการจัดก,การเนี่ยอันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของทำเลสถานที่ที่อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะด,ดวกนะคร<ม>ับผมห้างส,สินค้าร้านอาหารนะครับผมรถไฟฟ้าวินม,มอเตอร์ไซค์ระบบขนส่งสาธารณะนะคร<ม>ับผมหรือว่าจะเป็นตัวบริจเนียมกันบ้านบริเนียมเนี่ยอันนี้เราก็อยู่ในทำเลที่ดีติดถนนใหญ่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผมรับรองว่าทั้งสองโครงการนี้ คอนเฟิร์มเลยว่าดีแน่นอนสวเยครับสวยครับสครับจริงๆผมว่าออร g จินเนี่ยก็เรื่องดีไซน์เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปในปี2017นะฮะสมัยนั้นก็คือน Origin, ่าจะเป็นออร์จินน่จะเป็นอีกหนึ่งคอนโดที่ที่มาแรงในเรื่องของดูเพล็กซ์นะคะรับผมจำได้เลยว่าโฆษณาผมก็มีโอกาสได้ถ่ายทำโฆษณา,นานนตอนนั้นกันเลยกเเ็เรื่องของการเอาใจใส่ในเรื่องของความต้องการผู้บริโภคทางออร g จินเนี่ยคอนเฟิร์มแน่นอนว่าจริงๆแล,แ,ลแล้วดีมากๆ ใช่ครับวันนี้ก็ฝากถึงใครนะครับผมที่กําลังมองหานะครับผมคอนโดอยู่นะฮะก็ถ้าเห็นรูปผมอยู่ข้างหน้าที่ไหนก็ตามแล้วลองเข้าไปคุยดูนะครับผมกับคอนโดออริจินนะครับผมรับรองว่าคุณจะได้คอนโดที่มีทั้งฟาชิลิตีระบบการจัดการนะครับผมพื้นที่สวนกลางพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็คอนโดที่ทันสมัยนะครับผมเราอัปเดตมากๆครับผมกับทางคอนโดออริจินนะฮะหรือว่าใครที่กําลังมองหาบ้านพักอาศัยนะครับผมที่มีเนื้อที่ที่โอ้โหใช้สอยเยอะมากๆนะครับผมมีมุมต่างๆมีมุมส่วนตัวมีมุมของทุกคนในบ้้าาานนใหหทํกกิจจรรรมะือว่เป็ ที่ส่วนกลางที่พาสุนัขพาหมาไปเดินเล่นพาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่นนะครับใช้เวลากับคนในครอบครัวในพื้นที่ส่วนกลางก็ลองเข้าไปปรึกษากับทางบ้านวิทย์เชิงคือโอเคพี่แม่ขาบังเกิดพี่ย่าเรื่องงานระจบแล้วเรื่องงานจบแล้วจบแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างครับทุกท่าก็วันเกิดน้องก็ตอนเช้าก็ไปทําบุญนะครับผมน้องก็ไปทําบุญกัน นะครับแล้วก็ตกเย็นมาก็าพาแบบนัดเพื่อนๆไปกินข้าวกันครับน้องสามสองแล้วผ่านไปแป๊บเดียวเองครับเวลามันพิเศษว่า จริงผมว่าทุกปีก็พิเศษเหมือนกันนะครับแต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นพิเศษในคนละแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าทำงานกันแล้วก็คงจะเหนื่อยกันด้วยอะไรเงี้ยก็แบบ take it e a s e มากมากนะครับผมก็ตอนเช้าน้องก็อยากไปทำบุญนะถวายสังฆทานใช่ไหมครับตกเกียนมาก็ชวนเพื่อนไปกินร้านข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยเออก็สนุกดีชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีความสุขกันดีก็ ก็ก็มีมีมีคุยกันอะไรเงี้ยครับแบบแฮปปี้เบอร์เดย์แล้วก็แล้วก็อวยพรเขาอะไรเงี้ยครับภาพ่ลงเป็นเปเศษมั้ยครับภาพที่ลงก็จริงๆก็เก็บไว้ดูเล่นอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็พักหลังๆมาเราก็เราก็ไม่ค่อยได้แบบไปถ่ายรูปที่ไหนกันหรือว่ามีงานที่เป็นคู่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะก็เลยเอาโมเมนต์ที่เราแบบแอบถ่ายเขาบ้างเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยเอามาลงแบบ เป็นอีกหนึ่งการบอกบอกความรู้สึกในายถว่าเราเรามีความสุขที่ได้อยู่กับกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมากเพราะเป็นเป็นผู้หญิงที่ทําให้เรามีเสียงหัวเราะได้อะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตลูบไหมครับภาพไม่ขอละครับพ่เสน่ว่าตรงเลยแต่เราก็ดูแหละว่าไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมเลยเสน่ว่าโทรศัพท์เราก็ภาพเขาในภาพครับไม่ต้องขโมยนะครับไม่ไม่มีอะไรมากอย่างภาพแรก็คือรูปอุ้มเบบี้อ๋อแล้วเป็นรูปกต้นไม้ คือหลังๆมาเนี้ยเราก็มีแผนที่เราอเออเดี๋ยวถ้าสมมติเราแต่งงานกันเสร็จเราก็จะมีน้องกันนะเราจะมีลูกกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเ,ออเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ๊ย <st ess noise> อยากจะมีอยากจะมีแล้วอะไรเงี้ยเขาพร้อมมากๆ <st ess noise> ากอกๆะไรเงี้ยเราเองก็พร้อมเหมือนกันแหละแต่ว่าเราหลังๆมาคือเราเราไปเล่นกับลูกของเพื่อนเราบ่อยมากเล่นกับคีรีบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เราก็ได้เห็นเขาในในฐานะของการที่ของการที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าว่าแบบเออแบบทำไมผู้หญิงมีความสุขมากๆเลยกับการที่เขาได้แบบ เล่นกับกับกับคิรีอะไรเงี้ยเออเราก็แบบแล้วก็มีความสุขไปด้วย,วยวอะไรเงี้ย <ๆ S 1> แล้วก็เห็นเห็นอะไรหลายอย่างมันก็ดีครััับบบกกกับ กับกับกัท่านนี่แหละแม่ของลูกก็ใช่ไม่ใช่ก็้ราเป็นแม่ขก็เป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยคือตั้งตัิงใจที่จะมีลูกจริงๆเขาก็ต้องเป็นแม่ของลูกผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบมองพักพี่ยาเป็นแม่ในแนวแบบไหนบ้างครับคือเราเคยคุยกันครับว่าสุดท้ายเนี่ยแม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงคือสองคนสองคนมาเลี้ยงเด็กคนนึงเนี่ยมันต้องมีต่างความคิดต่างวิธีการอยู่แล้วใช่ไหมฮะเราก็ต้องมานั่งตกลงกันก่อนว่า สิ่งไหนที่จะเป็นตรงกลางมากที่สุดเพราะว่าไม่งั้นลูกจะสับสนอ่าไม่งั้นลูกจะรักพ่อกับแม่ไม่เท่ากันอีกอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีโอเซนซิทีฟมากสุดท้ายคือผมว่าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย่อย่างอย่าอย่างอย่างอย่างาผู้่างอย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 ่างม่างอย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 ่างอ่างอย่าอย่าอย่างอย่างอย่างอยอ่งอย่าอย่าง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 องอ่างอง ว่าความเป็นแม่ความเป็นพ่อที่จะพร้อมที่จะดูแลเด็กเลยอันนี้มันมันจะมาโดยธรรมชาติเลยพี่อ๊อฟผมพัดก็เคยบอกผมเหมือนกันว่าตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบเออเฉยๆยังไม่อยากมีอยากใช้ชีวิตด้วยกันมากกว่าแต่เมื่อไหร่ที่เขามาแล้วเนี่ยความรู้สึกของการเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยมันจะมาทันทีเลยมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณของของของมนุษย์สัตว์อะไรอย่างเงี้ยที่ที่จะที่จะดูแลหรือปกป้องอ่าสิ่งที่เป็นเป็นชีวิตหนึ่งของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วพีแล๊คสื่ถึงมากเลยตอนเป็นพ่อเลยเหรอค เออก็คิดนะครับคิดคิดอยู่เสมอครับคิดอยู่เสมอครับครับจะพาลูกทำอะไรหาร่างๆอะไรกัเออทีเอ่เจไก็คอยตามใช่ไหมครับลูก๋อแบบว่าประมาณนั้นอะไรเงี้ยไม่ไม่หรอกครับก็อะไรที่แบบพาลุยๆได้ก็จะพาลุยอะไรเงี้ยอืมแต่ท่านที่ว่าอยู่ด้วยกันไบรเวอร์ครับต้องทูกยูนิเวอร์สอาทำไมถึงเกิดคำนี้ขึ้นมาครับเออผมแอบบมีความรู้สึกว่า จริงๆที่เราอยู่ณนะโลกปัจจุบันของเราเนี่ยใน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 มิติเนี้ยมันมันจริงๆแล้วมันมีอีกอีกหลายๆมิติซึ่งเราเไม่รู้สินะผมผมเชื่อว่าบางทีเราเกิดเดจาวูหรือว่าอะไรก็ตามเพามันมันไม่ได้มีแค่แค่โลกเราณนะโมเมนต์วินาทีเนี้ยมันยังมีอีกอีกหลายอีกหลายนเดทอีกหลายย่าๆยาที่ยังอยู่ในที่ไหนก็ตาม ในห้วงโอกาสนี้แล้วผมก็เชื่อว่าโอเคถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสได้ได้ไดเจอกันในอีกอือยูนิเวอร์สอื่นๆหรือว่าในในในชีวิตอื่นๆอะไรเงี้ยก็ก็ขอให้เขาได้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันนะครับค่ารักไม่เบาเลยนะคะครับผมรูปหนึ่ค่ะคือก็ก็น่ารักน่ารักยา่งย่าหยอกเราเล่นอะไรอน่ารักอัคือไม่คืออันนั้นเป็นแค่ว่า มันจะมีมีมันหนึ่งที่ถ้าถ่ายมุมเสยแล้วเราจะไม่แฮปปี้กันแล้วถ่ายมุมบนแล้วหน้ากดแล้วหน้าจะเล็กไงมุมเสยไม่แฮปปี้แล้วมุมบนหน้าแฮปปี้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนั้นแต่เมแนั้นแฮปปี้ทุกมุมเพราะมัาเล่นจังแล้วก็ประมาณอะไรครับแชร์ช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันเปอยมุมนี้แบปนบนั้นบ่อยไหมครับตื่นจากคู่ราวยก็ก็มีเรื่อยแต่ส่วนใหญ่นะผมเชื่อว่า มันก็ไม่ใช่โมเมนต์ที่เราแบบอยากจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไงไอ้ช่วงช่วงไหนที่แบบมีโอกาสเราก็คงอยากจะถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเวลาที่มันมีความสุขอื่นๆก็มีเยอะมากๆที่เราไม่ได้มีโอกาสเชื่อถ่ายเก็บไว้เพราะว่าเราสึกว่าเราอาศัยเราเราเก็บความทรงจําในช่วงเวลานั้นที่มันโมเมนต์สำคัญมากที่สุดมากกว่าการที่ต้องไปวิ่งบีบมือถือมาถ่ายเก็บไว้หน่อยซีอะไรเงี้ยคือโมเมนต์ของการเก็บความรู้สึกความความทรงจำเป็นประสบการณ์ระหว่างคู่รักกันเนี่ยผมว่าเอาเป็นโอกาสดีกว่า นะครับแบบถ้ามีโอกาสใครใช้โอกาสคนนั้นก็ได้เก็บไปก่อนอะไรเงี้ยา,ารจำลอี่าจะอาจจะขึ้นหน้าจอตอนวันแต่งงานอะไรยี้ไหมครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่านี้ก็ยังยังไม่ได้คิดเหมือนกันว่าว่าจะทําอะไรมากเป็นพรี e n t a t i o n แบบไหนของขวันปีนี้อย่าตลกนะคือ <laughs> ผมซื้อหมวกุมผมให้เขาเพราะว่าฮะ ไม่เขาบอกว่าผม,มผมมันเก่ามันเสียแล้วไงแล้วก็บอกว่าอยากได้อะไรปีนี้เขาบอกซื้อหมวกผมให้ละกันเขาบอกโอเคได้ผมก็ซื้อหมวกผมน่ารักดีเพราะว่าก็ใช้ก็ใช้ก็ต้องผู้หญิงก็ต้องใช้เนะาะเวลาสระผมอะไรเงี้ยไม่ไม่อยากให้ผมโดาาามนน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ยเขาก็ชอบด้วยก็แน่นอนครับพี่ตัวเก่าพังไปแล้วก็มีแต่ตัวนี้ตัวเดียวไม่พิเศษหรอครับผมร้อยกว่าบาทครับรัว่าแรนดังรับใช่ครับน่ารักน่ารักตอนเราตั้งใจเรื่องสีไหมคะ ก็ก็ตั้งใจเลือกให้ให้ให้แบบเป็นสีแบบเข้ากับผู้หญิงหน่อยอะไร่างเงี้ยไม่ได้ขาวอะไรก็ฉีดชมพูอย่างเงี้ย r e a c ชั่นเหรอครับแบรนด์ reaction ใหญ่ากี่คนาก็ไม่กีรนะเพราะพ่อดีใจเย้ที่แบบเออมีผมผมสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารู้อยู่แล้วไหมครับว่าเราจะซื้อให้ก็เขาบอกว่าซื้อผมผมให้ฉันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบโอเคก็อย่างไว้มันก็เป็นสิ่งที่เขาได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาจะใช้ไปอีกนานด้วยอะไรเงี้ยบางทีซื้อ ไปรู้สึกของอื่นหให้เราก็ให้หลายอย่างแล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ปีนี้ที่เราจะให้ของที่แบบพิเศษมากๆอะไรเงี้ยแต่จริงผมก็เชื่อว่าบุกเป็นบก็พิเศษเหมือนกัคนครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นให้อะไรก็ตามในช่วงช่วงช่วงวันสําคัญหรือวันเกิดอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นอะไรก็ตามถ้าเราแบบตั้งใจที่จะให้เขามันก็มันก็มีมุณค่าหมดเลยถ้ามีของที่ต้องถืออะไรเงี้ยก็อย่างในของที่ต้องเตรียมแบบมีครับแล้วก็พาพไปเดยกข้าวเชเดียวกันข้าแหวนเริ่มตักมาให้แล้วใช่ไหมครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องให้อีกครับแต่่วา ก็ก็ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ได้ให้เพิ่มอะไรเ้ยให้ไปแล้วก็เดี๋ยวแต่ก็ต้องมีให้อีกอยู่แล้วอาคครับของแฟนๆของท่านนี้ก็มีให้ได้